สวัสดีทุกทุกคน มิสเตอร์ชวนไปเดิน แดดออก แต่อากาศหนาวนะจ๊ะ ไปเดินเอ็กซ์ไซส์กันโอ๊ตเคยเดินตอนที่มาใหม่ๆนะ ทุกวันเลย แต่ไม่เคยอัดวิดีโอเลยนะคะ วันนี้มาดูกันว่าจะไหวไหม <laughs> สั่นนะเนี่ย เดินไปสั่นไป นี่ก็คือบ้านนะคะ บรรยากาศบ้าน ในหมู่บ้านป้าโอ๊ตเนี่ย ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ อยู่ในเมือง ไม่ได้อยู่ในป่านะ นี่คือตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านของแต่ละบ้านเขาก็จะมีตู้ไปรษณีย์ฝั่งนู้นก็มีนู่น แล้วรถไปรษณีย์ก็จะขับมาจอดเทียบนะคะ เป็นรถไปรษณีย์สีขาวเล็กๆนะ บ้านก็มีทั้งชั้นเดียวสองชั้นนะคะ ขนาดกลางๆ จัดเป็นขนาดเล็กขนาดนี้คือขนาดกลางนะ ถ้าบ้านป้าโอ๊ตเนี่ยเป็นขนาดเล็กนะ บ้านหลังสีฟ้าที่เห็นเนี่ย คือบ้านสร้างใหม่ Mister, this is a new house just built. The white house is just built. นี่คือตู้ไปรษณีย์นะ แล้วแต่บ้านเขาก็จะทำให้ดูสวยงาม นี่คือบ้านขนาดเล็กขนาดกลาง บ้านป้าโอ๊ตอะบ้านเล็ก บ้านไม่มีรั้วนะทุกคน ใครที่อยากมีความเป็นส่วนตัว เขาก็จะล้อมรั้วนะจ๊ะ ปรับให้ดูหน้าข้าพเจ้าด้วย <laughs> ข้าพเจ้าหนาวนะจ๊ะทุกคน <laughs> ดิฉันหนาวค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน้าผู้ชายด้วย <laughs> ดูเถอะหนาวไหม Cold.
Cold.
<laughs> เดินไปเดินไปสั่นไป So where you wanna be at? Walk at the creek?
I don't know. I thought there was a creek down there.
No, the creek need to go further. มันมีเป็นเหมือนแม่น้ำ cross here. ตรงนี้ก็ข้ามถนนนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับไปดูบ้านแล้วกัน เขาก็จะมีป้ายเนี่ย ป้ายถนน โอ้ยฟ้าสวยจังเลยอะ่ะ เห็นไหม ฟ้าสวยๆ บ้าน เดินสักพักหนึ่งก็จะไม่หนาวแล้ว Mister, you need to breathe. I feel hot now. <laughs> เดินสักพักก็จะรู้สึกหนาวน้อยลง แยกนี้ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะ So across there gonna be Woodlawn ชื่อว่า not Woodlawn. What is the name?
Stafford.
Here is Stafford.
This is Stafford.
Next one.
That's gonna be Woodlawn.
Woodlawn, yeah, Woodlawn, right? ใช่แล้ว ชื่อถูกแล้ว หมู่บ้านที่เราอยู่คือ Stafford พอข้ามไปก็จะเป็น Woodlawn ตรงนั้นก็เป็นแท้งน้ำเขาเรียกอะไรนะ Water Tower. Is it called Water Tower?
Yeah.
เขาเรียก Water Tower เนี่ยเขาก็จะมีถนน จะเล่าให้ฟังถึงถนน ป้ายของโบ๊ทเนี่ย เขียนไว้ว่า Adeline Avenue นะ เพราะถนนบ้านโบ๊ทเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยให้ดู มันเป็น Avenue ข้างบนนะ แต่ในที่ทางการลงทะเบียนไว้เนี่ย มันเป็น drive คือ DR drive แล้วเวลาคนมาส่งของเงี้ย หรือไปรษณีย์อย่างเงี้ย มักจะมีปัญหาว่าใช่ที่เดียวกันไหม จบสังเกตดูนะคะว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นอิฐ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 หมดเลยนะคะ สวย บ้านของป้าโอ๊ตเนี่ย ไม่มีอิฐ หมู่บ้านนี้เป็นอิฐอิฐอิฐ Mister, I have a question. I thought the house made from brick supposed to be older than the siding, but I think again the house made from brick is kind of more modern.
No, it doesn't make a difference.
Huh?
It doesn't make a difference when you build a house. You can have it built out of whatever you want it to be built out.
Because this, you see the Woodlawn, they all houses
That's because the
is more expensive.
neighbor, they built, the construction company built the neighborhood. They built all the empty houses, and then they brought people in to buy them.
So it's kind of the style
Yeah,
for the same community.
kind of how the city plans it.
The city, I don't get it. You mean they need to talk and agree what they're gonna build, and then they build
Right.
for the whole community the same style.
Yeah.
อ๋อ เดี๋ยวแปลให้ฟัง ก็ดูนะว่าในหมู่บ้านเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านอิฐอิฐอิฐหมดเลย มิสเตอร์บอกว่า เขามีการตกลงกันระหว่างบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง กับไปคุยกับทางเมือง ถ้าบ้านเราก็เหมือนเป็นเทศบาลอำเภอเขตอย่างนี้ ว่าหมู่บ้านเนี้ยฉันจะสร้างด้วยวัสดุแบบนี้ แล้วเขาก็จะสร้างทั้งหมดเลย ทั้งหมู่บ้าน มันก็จะมีในเรื่องของค่าบ้านเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายให้กับผู้คนที่สนใจจะอยู่แบบเนี้ย มันก็เลยดูว่าในหมู่บ้านเนี้ยเขาก็จะสร้างเหมือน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 กันนะนี่แหละที่เข้าใจ <sighs> ต้องหายใจไปด้วยดิสูดลมหายใจลึกๆ <sighs> เห็นไหมบ้านน่ารัก ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดินไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยหอบ แล้วก็เดินมันจะกระดึกกระดึกหรือเปล่านะ เป็น brick หมดเลย แล้วบางบ้านเขาก็จะมีเป็นเหมือนครึ่งครึ่งด้วยนะ ครึ่งอิฐ ครึ่ง siding ที่เห็นน่ะ ไม่ใช่ไม้นะ แต่ดูเหมือนไม้ บ้านเนี่ย พอเขามาอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้าน ที่จะต้องดูแลสนามทำให้สวยงามนะ ก็อยู่ที่คนที่อยู่บ้านแล้ว เพราะว่ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างบ้านของมิสเตอร์ที่อยู่เนี่ย มิสเตอร์ก็ค่อยๆบำรุงดูแลให้ดีนะคะ อย่างโอ๊ตมาเป็นผู้อาศัยอย่างงี้ <laughs> โอ๊ตก็ดูแลกวาดใบไม้ตามฤดู ดูแลกวาดหิมะทางเดิน เพราะเราเป็นคนอยู่บ้านเงี้ย อยากทำสวนก็ทำไป มิสเตอร์ไม่ช่วย <laughs> มิสเตอร์ไม่ชอบปลูกกับต้นไม้ขุดดิน นี่น่ารัก บ้านนี้น่ารัก มีระเบียง มีหลังคา บ้านเราไม่มีหลังคา มีเก้าอี้นั่งหน้าบ้าน เรายังไม่มีเงินทำหลังคาไง นี่ก็สองข้างทางนะคะ เงียบบ้านเงียบสงบ ผู้คนเขาไม่ออกมาพลุกพล่านกัน ก็จะมีเดิน ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ย จะเห็นคนเดินวิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ฤดูหนาวอ่ะ ก็คงมีเราสองคนนี่แหละ บ้าบอ <laughs> บ้านหลังนี้เขาก็เป็นบล็อกบล็อก เป็นบล็อกคือเป็นสี่เหลี่ยมสวยดีเหมือนกันนะโป๊ไม่รู้หรอกว่ารูปแบบบ้านเนี่ย เขา ยังไงก็ต้องคุยกับ คนที่มาก่อสร้าง ถ้าเขามีบ้านอยู่แล้วแล้วเขาทำใหม่เงี้ยเขาก็ต้องมีการไปขอใบอนุญาตด้วยนะ บ้านนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งเป็นอิฐครึ่งหนึ่งเป็น siding นะ ไม่ใช่ไม้นะ เป็นไวนิลก็มีแล้วก็ นอกจากไวนิลแล้ว มีวัสดุอื่นด้วยไหม ไม่รู้ต้องถามมิสเตอร์ นี่ตรงส่วนนี้ไม่มีอิฐบล็อกเลยนะ โอเค มิสเตอร์ the siding I forget beside vinyl what other material?
Vinyl.
Only vinyl. Any other material? ฮะ No. มิสเตอร์บอก no ตรงนี้แดดออก ด้านหลังบ้านเหล่านี้เป็นแม่น้ำ เดี๋ยวพาเดิน Wanna walk into the creek too, right?
Yeah, I don't remember how to get down there.
Over there. เดี๋ยวพาไปดู มี แม่น้ำอยู่ด้านหลังหมู่บ้านเหล่านี้นะคะ คือ creek เพราะเคยมาเมื่อหลายปี มีอัดวิดีโอไว้เหมือนกันนะ ตอนนั้นเรียนแล้วก็ มาอัดวิดีโอ ทำการบ้านส่งครู ในหัวข้อ โฆษณา ก็มาถ่ายผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ใครได้ดูบ้าง ใครยังไม่ได้ดู จะใส่ลิงก์ไว้ให้ดูนะจ๊ะ เข้าไปดูนะ ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นสวนสาธารณะน้อยๆ ซ้ายมือเรานะคะ ส่วนรั้วเนี่ย รั้วบ้านนี้เป็นไม้ รั้วบ้านอื่นเป็นพลาสติกหรือเป็นอลูมิเนียม ก็แล้วแต่นะ นี่บ้านหลังนี้น่ารักดี
Castle County, Winnie Mill Park.
เนี่ย เนี่ย ตอนนี้ไม่มีใบต้นไม้อะก็จะโล่งโจ้งเลย พอฤดูร้อนมีใบแล้วตรงนี้จะร่มรื่นมากๆนะคะ เขากั้นไม่ให้รถเข้า แต่ไม่เป็นไร เราไม่ใช่รถ เราเป็นคนเดินเข้าได้นะคะ เป็นสนามเด็กเล่นสาธารณะ ด้านหลังมี creek creek ก็คือแม่น้ำนะคะ ที่ไหลผ่านป่า ภาษาอังกฤษเรียก creek จำไว้ใช้ <laughs> ถ้าถาม รายละเอียดลึกๆเข้าไปอีก ไม่รู้จ้ะ รู้เท่านี้ว่าเป็น creek คือแม่น้ำนะคะ ที่ไหลผ่าน Peter, this way, right way, come here, come here. มาทางนี้ทางนั้นเป็นบ้านคน มาถ่ายรูปบ่อยทีนี้ สวย น้ำไหล น้ำไหลโอ้ยน้ำแรงด้วย น้ำแรง เมื่อก่อนพดมาพดลงไปข้างล่างเลยแหละ ไปทำโปรเจกต์ Peter, here you wanna get down stone that slip. Come here.
Where?
If you wanna get down, go to the stone. The sand gonna be slip. Peter อยากลงไป Walk on the stone, not the sand. Oh, over there.
No,
ฮะ Over there. อยากลง <laughs> ซน Careful. Careful. Hold tight. เดี๋ยวลงไปดูลาดเลาให้ก่อน Peter, I look for you. Oh, here, come here. You can sit here. โอเค นั่งแล้ว <sighs> Hello <laughs> น้ำเย็นไหม น้ำเย็นเชียบเลย น้ำเย็นเฉียบเลย น้ำไหลแรงเลยตรงนู้นน่ะ แล้วก็ไหลยาวไปนู่น ไปถึงไหนก็ไม่รู้ ภารกิจสำเร็จลุล่วงเดินมาถึงแม่น้ำ <laughs> เดี๋ยวเดินกลับแต่ไม่ได้กลับทางเก่า เดี๋ยววนกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นบ้านจากหมู่บ้านวูดลอนไปถึงหมู่บ้านที่โบทอยู่คือสตาฟฟอร์ดนะฮะ Enough? Satisfied? Yeah. ตรงนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลตรงเนี้ยไม่ใช่สาธารณะ เพราะมีบ้านอยู่ตรงโน้นนะคะ เราก็เข้าไม่ได้ ไป Back. Careful. เอ้า <laughs> สะดุดเอง <laughs> โอ้ยเจ็บ <laughs> I trip. <laughs> มัวแต่ห่วง มัวแต่ห่วงผู้ชายจ้ะ ไม่ระวังตัวเอง ไป อากาศดีนะ กัน
Like people cross there and have barbecue over there.
ฮะ
Looks like people cross there and then go up there to have
No, that the property belong to that house.
Probably.
Yeah, because I see the sign, no trespassing.
Yeah.
The property belong to those house. I walk back. Water? I gonna drink all water if you not. เอาน้ำติดมาแค่เนี้ย ตอนเดินลงมาจากข้างบนบ้านอะจะมาเติมน้ำไง แล้วมิสเตอร์ก็ชวนออกมาเลย ไม่ทันได้เติมน้ำเลยจ้า ออกมาเลยจ้า สนามเด็กเล่น ฟรีนะคะ ตรงนี้ฟรี แดดออกบนหัวพอดี เดี๋ยวเราเดินกลับอีกซอยหนึ่งนะ ไม่ได้ย้อนทางเก่า ด้าน <laughs> เดี๋ยวลมแล้วจะขำให้ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอที่บนเล่านะ ไปนัดกันที่ศูนย์ BM แล้วฮีก็ไปอีกที่หนึ่ง แล้วฮีก็ไปบอกว่ากระโดดข้ามสิ่งกั้นอย่างเงี้ย แล้วฮีก็สะดุด แล้วฮีก็ล้ม
This way?
That one.
The block?
Yeah, that one is shorter. That one gonna be bigger. This also around the block, but shorter.
เห็นข้างหลังไหม เห็นผู้ชายไหม เมื่อกี้เราเดินทางตรง เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เดินกลับบ้าน นี่ลูก ต้นไทร It's also pine มันเป็นต้นสน ชนิดหนึ่ง ชื่อสนพันธุ์อะไรไม่รู้ ตอนที่เราไปเที่ยวที่อุทยานแห่งหนึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่บอกว่ามีสนพันธุ์นั่นพันธุ์นี้พันธุ์โน้นมีหลายพันธุ์เลยแหละ บริเวณนี้ยังเป็น Woodlawn อยู่นะ ถ้าข้ามไปตรงแยกข้างหน้าถึงจะเป็นสตาฟฟอร์ดที่เราอยู่ มีแมวแมวด้วย บ้านเป็นอิฐ อันนี้ก็น่ารัก ไม่ต้องใหญ่มาก หลังนี้ก็ใหญ่ บ้านนี้อิฐสีขาวนวลนวลหลังคาเขียวๆ อิฐแดง ตรงนี้ก็จะเริ่มสลับแล้ว มีอิฐบ้าง มี siding บ้างสลับกันนะคะ มีรถบ้านด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านที่โบอยู่นะจ๊ะ บ้านสามหลังเขาอยู่ติดกันนี่น่ารักนะไม่เหมือนกันเลยไหมขาวครึ่งอิฐสีแดงสีน้ำตาลแล้วก็เป็นอิฐสีเหมือนเปลือกไข่ ด้านข้างเป็น siding แล้วก็เป็นอิฐแดงหมดเลย สังเกตไหมว่าบ้านแต่ละหลังมีพื้นที่ด้านหน้าด้านหลังนะพอดูบ้านที่ไทยนะ อยู่ในกรุงเทพ ถ้าอยากได้พื้นที่แบบเนี้ย10 ล้านขึ้น ถ้ามีงบอยู่แบบไม่เกิน5 ล้านอะได้พื้นที่นิดเดียว พอไปดูที่ต่างจังหวัดนะ ก็จะได้ประมาณ2 ล้านกว่า3 ล้าน ได้พื้นที่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะอยากไปอยู่จังหวัดไหนไง เพราะว่าเราอะไม่มีข้อมูลต่างจังหวัดเลย เราอยู่ในกรุงเทพตลอดไงมิแต่อยากไปอยู่ริมทะเล ทีนี้ริมทะเลเนี่ยผมก็ดูไว้นะชะอำกับหัวหินก็ต้องดูอีกว่าจะไปอยู่ตรงไหนเงี้ย มีงบเท่าไหร่เงี้ย บ้านน้องสาวได้อยู่ชลบุรี ชลบุรีถ้าอยู่ติดแม่น้ำเอ้ยไม่ใช่แม่น้ำ ถ้าอยู่ติดทะเลก็แพงอีกอะก็เลยยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ จะไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ใกล้ถึงถังน้ำแล้ว พอถึงถังน้ำแล้วก็เลี้ยวซ้ายทางแยกที่เรามา ก็ข้ามไปหมู่บ้านเราแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง เพลินไหม ดูบ้านไปกับป้าโอ๊ตแล้วก็มิเตอร์นะคะ วันนี้นิดหน่อยหอบ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดู ขอให้มีความสุข รักษาสุขภาพด้วย เท่านี้ก่อนนะ ติดตามกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปเถอะบ๊ายบาย ไปเถอะบ๊ายบาย <laughs>